คงมีเครื่องดนตรีเพียงไม่กี่ชิ้นในโลก ที่ส่งสำเนียงเสียงกู่ก้อง บ่งบอกได้ถึงท่วงทำนองของชีวิต บอกเล่าเรื่องราวความเป็นตัวตนของคนที่ราบสูง ขับกล่อมลำนำไว้ทั้งความเป็นอยู่ ประเพณี และภูมิปัญญาของคนอีสาน ที่สืบต่อกันมานานหลายชั่วคน นั่นคือ ดนตรีอีสาน รูปทรงของเครื่องดนตรีอีสานที่คล้ายแคน แต่ถูกทำมาให้เป็นทรงกระบอก ด้านปลายถูกตัดสั้นลงตามตัวโน้ต เป็นที่คุ้นตาของทุกคนที่เดินทางผ่านจังหวัด ที่เป็นต้นกำเนิดของดนตรีที่มีชื่อว่า โหวด
โหวดเดิมที่นะครับสมัยก่อนนั่นเป็นเพียงเครื่องเล่นของคนอีสานนะครับ
ครับ
คนอีสานของเฮาสิมีความเชื่อในเรื่องฟ้าเรื่องฝนนะครับเรื่องพญาแถนนะครับมีตำนานพญาแถนพญาคันคากที่เกี่ยวพันกับวิถีชีวิตของคนอีสานค่อนข้างที่สิแยกกันออกบ่นะครับ
แยกกันออกบ่ออก
ที่นี่ ความเชื่อตัวนี้ก็คือเรื่องฟ้าเรื่องฝนนั่นแหละครับก็ คนอีสานถ้าต้องการให้ฝนตกนี่เขาสิเฮ็ดบั้งไฟ
ครับ
นะครับขอฝนจากพญาแถน นะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกลงมา ชาวไร่ชาวนาได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ทำการเกษตรทุกอย่างแล้ว พอเพียงเขาสิออกฮวงนี่เขาสิเฮ็ดโหวด นะครับ เฮ็ดโหวดใส่หางยาวๆมีลักษณะคือจั่งบั้งไฟนี่ก็แกว่งขึ้นสู่ท้องฟ้าให้เกิดเสียงดังเป็นสัญญาณ นะบอกพญาแถนให้ฝนอ่อนโตลงนะครับฝนเซาตก ชาวนาก็สิได้
<coughs> ครับฝนลง เก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ส่วนหนึ่งของเด็กน้อยเลี้ยงควายธรรมดาเนี่ยก็ใส่ แกว่งขึ้นให้เกิดเสียงดังมีการ แข่งกันแข่งขันครับมัดใส่หางยาวๆแล้วก็แกว่ง
แข่งขันกันแข่งขันกัน
ขึ้นเทิงฟ้า
ครับ
ไผสิเสียงดังกว่ากันแล้วก็ไผสิตกไกลกว่ากันนะครับ
ไปเสียงดัง ตกไก่
เป็นความสนุกสนาน
ความผูกพันสนุกสนานแล้วก็ผูกพันกับ
นะครับ ในหมู่เด็กน้อยเลี้ยงควายนำกันนะครับที่เป็นจังซั่นนั่นคือวิถีชีวิตนะครับ
ความ สามัคคีของกลุ่มเด็กน้อยนำกัน
ครับ
ไปในโต
ที่นี่ วันเวลาผ่านไปนะครับ
ครับ
สมัยเปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เบิดไปนะคนในรุ่นเก่าๆก็เบิดไปโหวดก็หายไปนำนะครับ
หายไปนำ
นั่นถึงเป็นเหตุให้โหวด
จะต้องครับ
สิ้นเสียงโหวดหายไปนะครับ จนกระทั่ง ได้มีการ มาพัฒนารื้อฟื้นขึ้นอีกใหม่นะครับในช่วงปี 2511 นะครับโหวดถึงกลับขึ้นมาอีกระลอกหนึ่ง
เรื่องราวของโหวดเครื่องดนตรีที่ประสานความกลมกลืนระหว่างสิ่งที่ธรรมชาติให้มาผนวกกับฝีมือของช่างทำโหวด แต่การสืบทอดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะโหวดถึงจะมีส่วนประกอบเพียงไม่กี่ชิ้นซึ่งประกอบไปด้วย 1. ลูกโหวด 2. ขี้สูตร 3. ไม้แก่นโหวด การทำโหวดนั้นต้องใช้ความพิถีพิถันในการคัดสรรไม้ไผ่ และความชำนาญเฉพาะช่าง จึงจะทำให้โหวดกลายเป็นเครื่องดนตรีแห่งเสียงสวรรค์ได้
มีวัสดุที่สำคัญ3อย่างนะครับอันแรกนะครับตัวนี้คือขีดสูตรนะครับ ขีดสูตรภาษาไทยภาคกลางเอิ้นว่าชนะโลงนะครับ ชนะโลงเป็นลักษณะคือจัง แมลงผึ้งชนิดหนึ่งนี่แหละครับ ที่มัน
ตัวดำๆ
อาศัย เอาน้ำหวานจากเกสรดอกไม้มาเฮ็ดทางอยู่ใต้ จอมปลวก
ใช่ จอมปลวก
นะครับที่นี่อันที่สองนะครับคือไม้ไผ่ ชนิดนี้คือไม้ไผ่เหี้ยนะครับ บ้านบางท้องถิ่นก็เอิ้นเพื่อกัน ทางผู้ไทยเอิ้นไม้กระแสนก็มีนะครับ เอิ้นไม้ไผ่อ้อไม้หยังต่างๆแต่ว่าคนอีสานเฮานี่เอิ้นไม้ไผ่เหี้ย ไม้ไผ่เหี้ยนะครับเป็นไม้อยู่ที่อยู่ตามภูเขา นะครับอันที่สามนี่ตัวนี้เป็นไม้ไผ่ เสี่ยงไผ่ก็ได้ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ลวก
รวก ไผ่หวก
ไม้ไผ่หวก
นะครับ ไม้ไผ่หวกไม้ไผ่เสี่ยงผา ได้เบิดนะครับตัวนี้เฮ็ดแกนนะครับสำหรับเฮ็ดแกน
ผาเส้นไผ่ไผ่หวก เฮ็ดแกน
ทั้ง3อย่างนี่สิมาประกอบกันนะครับแต่ก็จะใส่ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ในการเฮ็ดก็สิประกอบด้วยอันดับแรกนะครับอันนี้คือมีดตอกนะครับมีดตอกตัวนี้สำหรับสารพัดประโยชน์นะครับเอามาใส่ปาดก็ได้
ไอ้ ตัด
มาปาดตัวนี้ก็ได้ <coughs> เลื่อย
ตัวสำคัญ
นี่ตัวนี้ไว้ถ้าตัดแกน
แกน
นะครับไว้ถ้าตัดแกนโหวดนะครับเลื่อยนะครับ อันค้อน
ไปทาขี้สูตร
นี่อาจจะเป็นค้อนตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้มานวดขี้สูตร นะครับ ทุบขี้สูตรให้มันนุ่มนะครับแต่ขี้สูตรเท่าใดมามันสีแข็งๆอยู่ เอากับมานวดให้มันอ่อนโตนะครับนี่คือประโยชน์ของการใส่งาน และอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นแม่พิมพ์ ตัวนี้ได้คิดค้นขึ้นมาใหม่ในช่วงที่โหวตมีการพัฒนาและก็มีการผลิตหลายนะครับก็เลยได้เอาสร้างแม่พิมพ์ตัวนี้ขึ้นมา เวลาเฮาปรับเสียงเนี่ยใส่คนหลายๆคน นะครับมันก็สิเร็วขึ้นนะครับ ใส่ขี้สูตร โบดเข้าไปนะฮะ แม่พิมพ์โบดนะครับ แต่ก่อนจะมาเป็นแม่พิมพ์ปรับเสียงก็ต้องเป็นตัวนี้ตัวนี้เป็นแม่พิมพ์สำหรับการ
ตัดเอาลูก
ขนาดความยาวของลูก โหวดแต่ละลูกแต่ละคีย์นะครับ เราต้องการคีย์ใดเราก็สิตัดความยาวให้มีความเหมาะสม
แล้วก็เร็วขึ้น
ในส่วนนั้น นะครับ ตัวนี้สำหรับเป็นไม้ปรับเสียง ไม้จูนเสียงนะครับ กระทุ้ง นะครับ เวลา เราสิต้องการเราก็กระทุ้ง
แม้สังคมปัจจุบันจะถูกเปิดกว้างด้วยหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมจากต่างประเทศที่เข้ามา แต่ยังมีกลุ่มคนและเยาวชนอีกไม่น้อยที่ยังสนใจและรักในเครื่องดนตรีประจำท้องถิ่นของเขา
แต่มาในช่วงหนึ่งเคยใจหายเคยเสียดายอยู่ว่าโหวด คงต่อไปนี่คงสิบ่ได้ยินเสียงโหวดนะครับ แต่เมื่อผมได้มีการ พัฒนาและก็นำมาเผยแพร่ ในเรื่อง ของหน่วยงานการศึกษานะครับปรากฏว่าได้รับความนิยมค่อนข้างหลาย จากเด็กน้อยรุ่นใหม่นะครับอีหลีเขาบ่มีโอกาสนะครับพอมีโอกาสแล้วเขาก็มีความสนใจดี ตะกี้มันฝึกเฉพาะเด็กน้อยไทบ้าน เด็กน้อยไทบ้านซุมื้อนี้ก็เข้าสู่ระบบการศึกษาเบิดแล้วนะครับก็เป็นเด็กน้อยนักเรียนแล้ว โหวดได้มีการอนุรักษ์นะครับได้นำเข้าไป อนุรักษ์ไว้ในสถานศึกษา บางโรงเรียนก็มีการเปิด เรียนนะครับเปิดเรียนเป่าโหวด เปิดเป็นดนตรีเป็นวงพื้นเมืองบ้าง วงโหวดบ้าง นะครับตัวนี้สิเป็นตัวแทนของคนอีสานในอนาคตนะครับ คือเขาเหล่านี้สิต้องเป็นผู้สืบทอด
ก็นะครับถ้าพูดถึงพื้นบ้านไทยนะครับ ก็คน รุ่นสมัยนี้นะครับก็ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือหรือว่าไม่ให้ อนุรักษ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ทุกวันนี้นะครับก็อัน ดนตรี พวกตะวันตกเข้ามาเยอะนะครับก็เลยกลายเป็นว่าดนตรีไทยก็ตกยุคตกสมัยนะครับ ก็คือความภูมิใจที่ว่าได้อนุรักษ์ก็คือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยนะครับเราก็อยากอนุรักษ์เอาไว้นะครับเพราะว่าพวกนี้นะครับถ้าเราไม่อนุรักษ์ก็ แล้วใครจะอนุรักษ์ใช่ไหมครับ ครับ เราก็ต้องอนุรักษ์เอาไว้นะครับช่วยกันดูแลนะครับ เพราะมันเป็นมรดกของไทยเองครับ ครับ
เสียงโหวดที่ดังก้องกังวานจะยังเหลืออยู่อีกหรือไม่ คงไม่มีใครให้คำตอบได้ แต่คำตอบที่แจ่มชัดกระจ่างใจ คงเป็นคำตอบของช่างทำโหวดและกลุ่มคนที่ยังรักภูมิใจในโหวดที่ยังยืนหยัดถ่ายทอดงานศิลป์อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแดนดินถิ่นอีสาน ตราบเท่าลมหายใจของคนกลุ่มนี้ยังไม่หยุดที่จะรังสรรค์ผลงาน ให้ขับกล่อมสำเนียงเสียงโหวดบอกเล่าเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนอีสาน ดุจดังมรดกอีสานที่สืบต่อกันนานมา